เป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนเหมือนตอนหลังๆก็ก็มีแบบประเด็นนู่นนี่นั่นเยอะอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ก็ชัดเจนกันไปเลยก็โอเคแล้วอะค่ะ คนจะได้ไม่เข้าใจกันผิดด้วยอะ
อืมแล้วอย่าง
คน เหมือนคนจะมองว่าตอนแรกเราเป็นแฟนกันคบหากันแต่ตอนนี้ลดสถานะอะค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ลดนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นหรือลดลงอะค่ะ ก็ออกแค่ออกมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นพี่น้องกันจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อย่างช่วงหลังเห็นไปทะเลบ่อยคนเลยมองว่าทะเลไม่พักร้อนก็ต้องพักรักกันเนาะ หรือเปล่าอะไรอย่างนี้หนีรักหรือเปล่า
<laughs> คือพอดีว่าเป็นช่วงจังหวะที่ที่ว่างอะค่ะ ก็เลยก็เลยล็อกคิวไว้แล้วก็ไปไปแบบไปคนเดียว อืม
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวใช่ค่ะ
ไป
แต่เห็นบอกอยู่หลายวันเลย
อยู่สิบวันค่ะ ใช่ค่ะเออ
มันมันเป็นอะไรคะมันมีอารมณ์อยากใช้ชีวิตหรือมันคิดอะไรมาก
บางทีมันเจอเรื่องปวดหัวมาแบบหลาย ๆ เรื่องติดกัน เราก็เลยรู้สึกว่าอยากพักจากทุกคนที่เข้ามาถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรหรือเปล่า เราก็เลยไปนู่นดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยู่ได้ประมาณห้าวันก็แบบ ไม่ไหวแล้วก็เลยโทรหาพี่ชายบอกมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ยค่ะอืม
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรัก
ไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักเลยใช่ใช่ใช่
แสดงว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ก็คือยุติไปตามปกติแค่พี่น้อง
ไม่ได้ยุติอะไรก็คือยังเป็นพี่น้องกันอยู่เพราะว่าทุกวันนี้โฟยังยังเจอพี่นัทเกือบทุกอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเข้าประชุมกันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำร่วมกันนะคะอืม
เปิดใจให้หนุ่มใหม่เข้ามาหรือยัง
เปิดใจไหมจริง ๆ ก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง ถ้าเกิดสมมติใครจะเข้ามาคุยหรือเข้ามาเป็นเพื่อนกันก็ได้อะค่ะใช่
กลัวหลายคนเขาจะมีปัญหาพอเวลามีคู่รักทำงาน หลายคนก็มองอืมจะมีปัญหาไหมคะ
ด้วยการอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง ๆ ไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าไม่ได้เป็นแฟนกันหรือไม่ถ้ามันไม่มีทางเลิกลากันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นพี่น้องกันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ
อย่างคนก็มองอ่ะกับทามไทดูเราสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยยังไง
ก็ก็สนิทมากขึ้นเจอได้มีโอกาสเจอน้องบ่อยขึ้นนะคะ ใช่
ภาพมีหยอดหรือมีจีบไหมคะ
<laughs> ไม่ไม่ได้หยอดไม่ได้จีบแต่เขาจะเป็นคนขี้เล่นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็เล่นกับทุกคนไม่ใช่แค่โฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็นทามบอกว่าโฟนี่คือสเปคเขาแบบเป๊ะๆเลยนะตัวเล็กปากจัดงี้
<laughs> ค่ะขอบคุณละกัน
เออเออยังไงยังไงแล้วเรา น้องก็ตรงสเปคไหม
ก็ไม่ได้น้องไม่เคยแบบมาหยอดหรือมาจีบอะไรเงี้ย เจอก็จะแบบมาหยิกมากัดมาแบบอะไรเงี้ยคือแกล้งกันเหมือนเดิมตั้งแต่แบบสามสี่ปีที่แล้วที่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วจริงโฟชอบเด็กไหมคะชอบคนที่อายุน้อยกว่า
อายุเท่าไหร่ก็ได้ แต่แค่แบบพออยู่กับใครแล้วมีความสุขหรือว่าเราคุยกันรู้เรื่องก็โอเคอะค่ะ
น้องก็ตรงสเปคไหมคะ
กับไทม์
อะ
น้องก็ตรงสเปค
ตรงสเปคไหมอะคะก็ก็โอเค
กับไทม์ที่โอกาสพัฒนามีไหมคะ
<laughs> โอ้ยคงยังอะค่ะ
แต่หลายคนก็มองว่าพี่โฟสนิทถึงขนาดให้น้องเขาเล่นโทรศัพท์ได้เลยเหรอคะแบบ เออเอาไปเล่นเอาไปเลย
เออ ไปเล่น
เขาเล่นของทุกคนค่ะ แม้กระทั่งเพื่อนเขาทุกคนนะใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดวางโทรศัพท์ไว้เลยเขาก็หยิบไปลงรูปตัวเองหมด อืม
โฟคะถามย้อนถามเรื่องไอจีหน่อยก่อนหน้านี้ที่เราโพสต์ออกมาแรงๆแต่คนก็ตีความว่าว่าคุณค่ายเรา
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับทางต้นสังกัดอะไรเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าพอแบบเวลาโมโหหรืออะไรก็คือเก็บอะไรไม่ค่อยอยู่ก็ลงไปเลยแล้วทุกคนก็แบบโดนผลกระทบหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยรีบลบออกอะค่ะอืม
พอจะบอกได้ไหมสาเหตุอะไรที่ทำให้เราแบบ
จริงๆทะเลาะกับเพื่อนค่ะทะเลาะกับเพื่อนแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยลงลงประชดให้เพื่อนเห็นหรืออะไรอย่างนั้นเลยอะค่ะ แล้วก็ทุกคนก็โทรเข้ามาโทรมาตลอดโฟอย่าทำอย่างนี้โฟอย่าทำอย่างนี้เราก็เลยแบบ มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอก็เลยรีบลบออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเราซีเรียสไหมคะคนมองไปเรื่องอื่นอะไรเงี้ย
ก็ก็เสียใจที่ที่ที่ทำอะไรลงไปแบบนั้น เราก็ไม่ได้คิดแล้วก็ผลกระทบแบบทั้งเพื่อนทั้งพี่นัททั้งบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ต้องระวังการโพสต์ใช่ไหมคะ
ก็ก็พยายามระวังเยอะขึ้นพอลงอะไรปุ๊บแล้วทุกคนโทรมาก็ ลบพอลบลบลบเราก็เอองั้นก็เดี๋ยวพักก่อนแล้วกันเลิกเล่นสักสองวันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนโยงเรื่องสัญญาเราค่ะ ตอนนี้สัญญาเราไปถึงไหนแล้วจะเซ็นต่อไหมคะหรือว่ายังไง
สัญญาก็ยังเหลืออยู่นะคะ ก็ก็ยังไม่ได้มีการเข้าไปคุยว่าจะเซ็นต่อหรือว่าจะไม่เซ็นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีสัญญาอยู่
อืมมีหลายคนบอกว่าพี่หน่องอนุโนชาจะจีบตัวไปเล่นละครไปเป็นนักแสดงสังกัดอันนี้จริงไหมเอ่ย
โอ้ยยังยังค่ะยังค่ะ แต่ว่าเออเหมือนเรามีโอกาสแบบไปงานนู่นงานนี้เจอใครมากขึ้นก็เหมือนพูดคุยพบปะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เราจะไปทางด้านละครเต็มตัวเลยไหมคะแบบทิ้งสายเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเพลงตอนนี้ก็เพิ่งคุยกันนะคะ ว่าว่าจะทำอัลบั้มใหม่ให้โฟร์ มดอยู่อะค่ะ แต่ว่าก็คงยังไม่ได้ทิ้งงานเพลงค่ะ
ปีนี้น่าจะมี
การติดต่อจากพี่หน่องมา
อะไรนะคะ
การติดต่อจากพี่หน่องมาไหม
ยังค่ะ <laughs> ยังยังยัง
ติดต่อมานี่สนใจไหมเอ่ย
จริง ๆ ถ้าเกิดมีโอกาสก็ก็สนใจอยู่แล้วอะค่ะ อืม
รอรอดู
ก็หลักๆ ก็ตอนนี้ก็ยังมีสัญญาอยู่กับทางไอซ์อะค่ะ ก็เราจะไปไหนทำอะไรโดยโดยพลการหรืออะไรก็ยังไม่ได้อะค่ะ
ตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่แล้วคะ
เออก็ก็ไม่ถึงปี <laughs>
แล้วอย่างเรากลัวจะมีปัญหาไหมว่าอย่างพี่หน่องเขาก็จะเป็นโลโก้ของช่องสามแล้วช่วงหลังช่องสามกับสังกัดเรามันมีปัญหา
แล้วอย่างนี้มี
ไม่รู้ไม่รู้หนูไม่รู้เรื่องหนูไม่ยุ่ง <laughs> ไม่ไม่รู้ไม่รู้
เออได้แอบกังวลนิดหนึ่งไหมคะว่าพอมันมีข่าวทำนองนี้มาแล้วเขาจะเพ่งเล็งเรายังไงหรือเปล่า
ก็จริงๆเนี่ยไม่ได้มีการพูดคุยหรือตกลงว่าเออมีละครอยากให้เล่นหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดมีโอกาสจริงๆแล้วค่อยว่ากันดีกว่า ตอนนี้ยังไม่ได้มี